วันออกกัดเราควรให้อาหารไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันครับผม สวัสดีครับผมหนึ่งจากเพจปลากัดแปดริ้วสายดั้งเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาคุยกันเรื่องของว่าวันที่เราออกกัดเนี้ยเราควรจะให้อาหารไหมนะครับ มีคำถามที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับถามกันมามากเหลือเกินนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยวันที่เราออกกัดเนี่ยเราก็ไม่ให้อาหารเนาะไม่ควรให้อาหารเพราะว่าถ้าให้อาหารเนี่ยเขาจะจุกเขาจะ แน่นท้องแล้วเขาจะทำเชิงได้ไม่ไม่ไม่ดีนักนะครับจะเลี้ยวตัวจะโยกตัวจะอะไรเงี้ยเขาจะจุกท้องเขาจะ ทำเชิงได้ไม่เต็มที่นะครับแต่มันจะมีบางกรณีนะครับมีบางกรณีที่จำเป็นต้องให้ เป็นปลาบางประเภทนะครับปลาประเภทไหนนั่นก็คือปลาที่มองดูแล้วว่ามีโอกาสที่จะกินเครื่องแน่นอนอย่างเช่นปลากัดหางนะครับปลากัดโคนหางอ่าเขาจะต้องกัดหางกัดใบหางกัดชายล่างชายล่างชายมันนะครับระหว่างเอ่อหางกับครีบล่างอ่าอันเนี้ยคือมีโอกาสที่เขากัดเครื่องแล้วเขาจะกินเข้าไปแน่นอนถ้าเขาหิว นะครับเพราะฉะนั้นปลาประเภทนี้นะครับเราควรจะให้ลูกน้ำไปสักหนึ่งตัวแต่ไม่ใช่เป็นลูกน้ำตัวใหญ่นะก็ควรเป็นลูกน้ำตัวเล็กๆลูกน้ำฝอยนะครับเพื่อให้เขาเนี่ยไม่หิวมากจนเกินไปเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้กินเครื่องเพราะว่าถ้าปลากินเครื่องเข้าไปเนี่ยเพื่อนๆที่กัดปลาอยู่เป็นประจำเนี่ยจะรู้เลยพอปลากินเครื่องปั๊บปลาจะหยุดกัดปลาจะท้องอืดจะทำเชิงยากจะตัวแข็งเลยนะครับเพราะฉะนั้นปลาบางประเภทก็จำเป็นจะต้องให้กินเพื่อป้องกันการกินเครื่องนะครับโอเค ยังไงก็ลองเอาไปปรับใช้กันนะครับไม่มีอะไรถูกเนาะแล้วก็ไม่มีอะไรผิด ให้ใช้ความตามความเหมาะสมตามกรณีไป นะครับสวัสดีครับ